สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สามทับสี่ที่น่ารักทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูอ้อยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการบวกนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องของการบวกนะคะ คุณครูขอทบทวนนักเรียนอีกสักนิดหนึ่งนะคะ คุณครูมีคำถามนะคะ การบวกเนี่ยเวลานักเรียนบวกเลข หรือเวลาที่เราบวกเลข เราจะเริ่มบวกจากหลักอะไรก่อนคะ อ่า หลักหน่วยใช่ไหมคะ อ่า ถูกต้องนะคะ เริ่มการบวกจากหลักหน่วย หลักถัดไปที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือ คือหลักอะไรคะ เออ หลักสิบ เพราะฉะนั้นการบวกก็จะบวกไปเรื่อยๆ เริ่มจากหลักหน่วย ไปหลักสิบ หลักสิบไปหลักอะไรคะ เออ หลักร้อยนะคะ ก็ไปหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน ไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือหลักของการบวกนะคะ อ่ะ คราวนี้เขาบอกว่าการบวกนะคะ มีอยู่ด้วยกันสองแบบนะคะ ก็คือการบวกแบบไม่มีตัวทดนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นการนำจำนวนสองจำนวนหรือมากกว่าสองจำนวนมารวมกันนะคะ ในแต่ละหลักนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จะต้องไม่เกินเก้านะคะ นั่นคือการบวกแบบไม่มีทดนะคะ อ่า อีกสักรอบนะคะ การบวกนะคะ การบวกแบ่งออกเป็นสองแบบ แบบแรกก็คือการบวกแบบไม่มีตัวทดนะคะ ก็คือการนำจำนวนสองจำนวนนะคะ หรือมากกว่าสองจำนวนมารวมกันในแต่ละหลักนะคะ และผลลัพธ์ที่ได้จะต้องไม่เกินเก้านะคะ อย่างเช่น สี่บวกสอง สี่บวกสอง ได้เท่าไหร่คะ อ่า สี่บวกสอง ได้ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หก นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เกินเก้า ก็จะไม่มีตัวทดในหลักถัดไปนะคะ อ่ะ ต่อไป แบบที่สอง คือการบวกแบบอะไรคะ เออ การบวกแบบมีทดนะคะ เขาบอกว่าการบวกแบบมีทดเป็นยังไง การบวกแบบมีทดนะคะ หมายถึงการนำจำนวนสองจำนวนหรือมากกว่าสองจำนวนมารวมกันในแต่ละหลักเหมือนกันเลยนะคะ แต่ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ การบวกแบบมีทด ผลลัพธ์ที่ได้จะเกินเก้า เมื่อเกินเก้าแล้ว เราก็จะเอาตัวเลขไปทดในหลักถัดไป หลักถัดไปก็คือหลักถัดไปที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือ ใช่ไหมคะ อย่างเช่น หลักหน่วยบวกหลักหน่วย เมื่อผลบวกบวกได้แล้วเกินเก้า เราก็จะเอาตัวเลขไปทดในหลักต่อไปก็คือหลักอะไรคะ หลักสิบ ใช่ไหมคะ อ่า หลักสิบนะคะ อันนี้ก็คือการบวกแบบมีทดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปเลยนะคะ อ่ะ การบวกแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ ก็คือแบบมีทด มีตัวทดนะคะ กับแบบไม่มีทดหรือไม่มีตัวทดนะคะ คราวนี้เขาบอกว่ามันจะมีวิธีการหาผลบวกนะคะ วิธีการหาผลบวกมันก็จะมีอยู่สองแบบเหมือนกัน สองอย่างนั่นแหละ อย่างแรกนะคะ ก็คือการหาผลบวกตามแนวนอน เอ๊ะ เป็นยังไง การหาผลบวกตามแนวนอนนะคะ อ่ะ ต่อไป อย่างที่สองนะคะ ก็คือการหาผลบวกโดยวิธีลัดนะคะ การหาผลบวกโดยวิธีลัด หรือพูดง่ายๆก็คือการหาผลบวกในแนวตั้งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการหาผลบวกมีทั้งหมดกี่วิธีนะคะ อ่า สองวิธี วิธีแรกก็คือการหาผลบวกตามแนวนอน วิธีที่สองก็คือการหาผลบวกตามแนว แนวอะไรคะ แนวตั้ง หรือพูดง่ายๆก็คือการหาผลบวกโดยวิธีลัดนะคะ
อ่า ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมายกตัวอย่างนะคะ การหาผลบวกตามแนวนอนนะคะ แบบไม่มีทดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูสัก หนึ่งถึงสอง ตัวอย่างแล้วกัน อ่ะ เริ่มจากหลักร้อยก่อนนะคะ หลักร้อยบวกหลักร้อย อ่ะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง อะไรดีคะ อ่ะ สองร้อยสี่สิบหก อ่า บวกด้วย สามร้อยสามสิบสาม อ่า นะคะ เท่ากับ อ่า วิธีการบวก เมื่อสักครู่นี้คุณครูทบทวนให้แล้ว การบวกก็คือเราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยแล้วก็ไปหลักสิบ หลักสิบ แล้วก็หลักร้อย หลักพันไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ คราวนี้นักเรียนช่วยคุณครูตอบคำถามหน่อย สองร้อยสี่สิบหก หลักหน่วยของจำนวน สองร้อยสี่สิบหก คือเลขอะไรคะ เลขหก ใช่ไหมคะ แล้ว สามร้อยสามสิบสาม ล่ะ คือเลขอะไรคะ เลขสาม ตัวนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มบวกกันเลยนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยของจำนวนแรกก็คือเลขหก เพราะฉะนั้น หก บวก สาม ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขก่อนละกัน เพื่อไม่ให้นักเรียนสับสนนะคะ อ่า เอาเป็น สามร้อย อ่า ยี่สิบ อืม ยี่สิบเอ็ด อ่ะ สามร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วกันนะ อ่ะ เอาใหม่เนาะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันบวกนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยก็คือ หก ใช่ไหมคะ หก ฝั่งนี้ อ่า มาบวกกับหลักหน่วยฝั่งนี้ ก็คือเลขหนึ่ง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น หก บวก บวกหนึ่ง ได้เท่าไหร่คะ อ่า หก บวกหนึ่ง ได้ เจ็ด นะคะ ตัวต่อไปก็คือหลักอะไรคะ หลักสิบ หลักสิบก็ต้องเอามาบวกกับหลักสิบฝั่งนี้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหลักสิบฝั่งนี้ก็คือ สี่ สี่ บวกอะไรคะ สี่ บวกสอง สี่ บวกสอง เป็น สี่ แล้วก็เท่าไหร่คะ ห้า หก สี่ บวกสอง ได้ หก อ่ะ เก่งมาก ใครตอบถูกปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ อ่ะ เก่งมาก ต่อไปหลักสุดท้ายก็คือเลขอะไรคะ เลขสอง อยู่ในหลักร้อยใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ก็คือเลขสาม เพราะฉะนั้น อ่ะ สอง บวกสาม เป็นเท่าไหร่คะ สอง บวกสาม ได้ อ่า สอง บวกสาม ได้ ห้า เก่งมากนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อ่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย อ่ะ ใครตอบถูกปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ เอาอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ อ่า หนึ่งหมื่น อ่า ห้าร้อยสี่สิบเก้า อ่า บวกด้วย เก้าพันสองร้อยยี่สิบ อ่า จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เรามาบวกไปพร้อมกันเลย เริ่มแรกนะคะ ก็คือหลักหน่วย หลักหน่วยของ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็คือเลขอะไรคะ เลขเก้า หลักหน่วยของ เก้าพันสองร้อยยี่สิบ คือเลขอะไรคะ เลขศูนย์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มบวกกันเลยนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยก็คือ เก้า บวกอะไรคะ บวกอะไรเอ่ย อ้าว เก้า บวกศูนย์ เก้า บวกศูนย์ ก็ต้องได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก้า อ่า หลักต่อไปคือหลักสิบ ใช่ไหมคะ หลักสิบก็คือเลขสี่กับเลขสอง ถูกต้องไหมคะ อ่า เอามาบวกกันเลย สี่ บวกสอง ได้เท่ากับ สี่ แล้วก็ ห้า ห้า แล้วก็เป็นเท่าไหร่คะ เออ เก่งมากค่ะ หก นะคะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะคะ อ่ะ ต่อไปหลักต่อไปก็คือหลักร้อย ก็คือเลขอะไรคะ เลขห้ากับเลขสอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ห้า บวกสอง เป็นเท่าไหร่คะ ห้า บวก สอง ได้ อา เก่งมาก ได้ เจ็ด นะคะ ตัวต่อไปก็คือหลักพัน หลักพันก็คือเลขอะไรคะ เลข ศูนย์ กับเลข อ่า เลข เก้า เราก็เอามาบวกกันเลยนะคะ ศูนย์ บวก เก้า ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้ เก้า เนาะ อ่ะ ต่อไปหลักสุดท้าย อ่า หลักนี้สำคัญมากเลยนะคะ ก็คือเลข หนึ่ง แล้วฝั่งเนี้ยหมดหรือยังคะ ฝั่งเนี้ยหมดหรือยัง หมดแล้ว เพราะฉะนั้น หนึ่ง ตัวเนี้ยมันไม่มีตัวบวกนะคะ เมื่อมันไม่มีตัวบวก เราก็ชักมันมาเลยล่ะ เราก็ชักมันมาเลยค่ะ ป๊าบ นะคะ ดึงมันมาเลย ปึ๊บ มาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ จำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบเก้า บวกด้วย เก้าพันสองร้อยยี่สิบ มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า นั่นคือคำตอบนะคะ อันนี้ก็คือการบวกตามแนวนอนแบบไม่มีตัว ตัวทดนะคะ ง่ายมาก คุณครูเชื่อว่านักเรียนต้องทำได้แน่นอนนะคะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างนะคะของการบวก อ่า โดยวิธีลัดหรือแนวตั้งนั่นแหละนะคะ อันนี้ก็คือแบบไม่มีทดเหมือนกันนะคะ อ่า คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งตัวอย่าง อ่า อ่า ข้อที่หนึ่ง อ่า สักสองตัวอย่าง เอาฝั่งนี้ก่อน อ่า เผื่อพอสองตัวอย่างเนาะ เผื่อมันพอ อ่า เอาหลักร้อยก่อนนะคะ อ่ะ ถ้าหลักร้อย เราจะกำหนดโจทย์ไว้ก่อน อ่ะ สองร้อยยี่สิบ อ่ะ เอาใหม่ สองร้อย อ่า สี่สิบสาม บวกด้วย อ่า สี่ร้อยยี่สิบหก อ่า เท่ากับ อ่า สี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้เวลาทำนะคะ ให้นักเรียนง่ายๆเลย เขียนเลย เขียนโจทย์เสร็จปุ๊บก็เขียนคำว่าวิธีทำ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ทำลงในสมุดนะคะ แต่ว่าคุณครูจะให้ใบงานไปก่อนนะคะ ให้นักเรียนทำในใบงานให้คล่องก่อน แล้วค่อยทำลงในสมุดส่งครูนะคะ อ่ะ วิธีทำให้นักเรียนสังเกตว่าคุณครูจะไม่ตั้งตัวเลขตรงนี้ คุณครูจะเว้นไว้นะคะ ตรงนี้คุณครูก็จะเว้นไว้ ทำไม เพราะว่าเวลาที่เราบวกวิธีลัดโดยมีทดนะคะ ตัวทดของเราจะได้ไม่ต้องมาชนกับตัวข้างบนหรือโจทย์ด้านบนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า เริ่มจาก สองร้อยสี่สิบสาม สองร้อยสี่สิบสาม เขาเรียกว่าตัวอะไรคะ ตัวตั้ง อ่า สองร้อยสี่สิบสาม คือตัวตั้ง เพราะฉะนั้นจำนวน สี่ ร้อยยี่สิบหก นะคะ สี่ร้อยยี่สิบหก เป็นตัวอะไรคะ สี่ร้อยยี่สิบหก อ่า ขีดเส้นใต้ เป็นตัวอะไรคะ อ่า ตัวบวกนะคะ เก่งมากเลย ตัวตั้งแล้วก็ตัวบวก เอาสองจำนวนนี้มาทำอะไรกันคะ อ่า มาบวกกัน อย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกลงไป อย่าลืมขีดเส้นตรงเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ คราวนี้การบวกเหมือนเดิมเลย เริ่มบวกจากหลักหน่วย แล้วก็ไปหลักสิบ หลักร้อย หลักพันไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาบวกพร้อมกันเลยนะคะ อ่ะ สามบวกหกเป็นเท่าไหร่คะ อ่า ใครตอบได้ เก้าค่ะคุณครู อ่ะ เก่งมาก อ่า เลขเก้าใส่เก้าลงไป ต่อไป สี่บวกสอง ได้เท่าไหร่คะ อ่า เก่งมากค่ะ ได้หกนะคะ ต่อไปหลักสุดท้ายที่เหลือก็คือหลักร้อยใช่ไหมคะ หลักร้อยก็คือสองบวกสี่นะคะ สองบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ สองบวกสี่ก็เท่ากับหกเหมือนกันนะคะ เพราะถ้าสี่บวกสองได้หก สองบวกสี่ก็ต้องได้เท่ากับหก เราเรียนไปแล้วเนาะ เรื่องการสลับที่ของการบวกนะคะ เพราะฉะนั้น สองบวกสี่ก็ต้องได้เท่ากับหกนะคะ อ่ะ ขีดเส้นใต้สองเส้นปึ๊บ อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูถามหน่อยว่าจำนวนนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ มีตัวตั้ง มีตัวบวก เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือผลอะไรคะ อ่า ช่วยคุณครูตอบหน่อยเร็วผลอะไรคะ เออ ผลบวกนะคะ ผลบวกนะคะ เราก็ได้คำตอบแล้ว เราก็ตอบเลย อ่า ตอบ หกร้อย อ่า หกสิบเก้า นะคะ ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งข้อนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ อ่า คราวนี้เอาหลักพันบ้างนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง หลักพันบ้าง อ่า หลักพันกับหลักหมื่นนะ อ่า หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย อ่า หกสิบสาม อ่า บวกด้วย อืม หกพัน อ่า ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อ่า นี่ไง เราได้โจทย์แล้ว คราวนี้นักเรียนมาช่วยคุณครูทำนะคะ ขั้นแรกเลยคือวิธีทำ เสร็จแล้วทำไงคะ อ่า ขีดเส้นใต้นะคะ ตัวตั้งคืออะไรคะ ตัวตั้งคือหนึ่งอะไรคะ ตอบด้วยค่ะ หนึ่งพันเท่าไหร่คะ เออ หนึ่ง อ่า ไม่ใช่ หนึ่งพัน สิ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นี่คือตัวตั้งนะคะ อ่า เดี๋ยวครูเขียนให้ อ่า ตัวตั้งนะคะ ต่อไปตัวบวกคืออะไรคะ ตัวบวกก็คือ หก อะไรคะ เออ หกพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นคือตัวอะไรคะ เออ ตัวบวกนะคะ เขียนเสร็จแล้วให้ทำไงคะ ขีดเส้นใต้ให้หน่อย อ่า อย่าลืมใส่เครื่องหมายอะไรให้คุณครูด้วย เครื่องหมายบวกนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มบวกกันเลย จากหลักหน่วยไปหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นนะคะ อ่ะ เริ่มกันเลยนะคะ หลักหน่วยก็คือ สามบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่ง ได้เท่ากับเท่าไหร่ สามบวกหนึ่ง ได้สี่ค่ะ เก่งมาก ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองด้วย สามบวกหนึ่ง นะคะ ได้เท่ากับ สี่ นักเรียนก็ใส่สี่ลงไปนะคะ ตัวต่อไปคือ หก อะไรคะ หก บวกอะไรคะ หก บวกสอง หก บวกสอง ได้ ได้เท่าไหร่คะ ใครตอบได้ อ้าว ได้เจ็ด อ้าว ได้เจ็ดไหมอ่ะ หก บวกสอง ได้เท่าไหร่คะ ได้แปดค่ะ คุณครู อ่า ใครตอบแปด ปรบมือให้ตัวเอง ใครตอบเจ็ด อ่า ต้องปรับปรุงนะคะ หก บวกสอง ได้แปด นะคะ อ่ะ ตัวต่อไปคือเลขอะไรคะ เลขสี่กับเลขห้า บวกกัน ห้าบวกสี่ ได้เท่าไหร่คะ ห้าบวกสี่ ได้ อ้าว เก่งมาก ใครตอบเก้า ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ปรบมือให้เพื่อนๆด้วยค่ะ อ่า ห้าบวกสี่ ได้ ได้เก้า นะคะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คือ สอง บวกอะไรคะ สอง บวกหก อ่า เป็นเท่าไหร่คะ อ่า เป็นแปด นะคะ เหลือตัวสุดท้าย ทำยังไงดี คุณครูขา เลขหนึ่ง มันไม่มีตัวบวกนะคะ เมื่อมันไม่มีตัวบวก พูดง่ายๆ มันไม่มีคู่ มันไม่มีคู่ เราก็ไม่ต้องไปหาคู่ให้เขานะคะ พูดง่ายๆ ถ้าเขาไม่มีตัวบวก เราก็แค่ชักเขาลงมาค่ะลูก หนึ่ง ไม่มีตัวบวก ให้ชักลงมานะคะ ก็เป็นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า ตัวที่คุณครูขีดเส้นใต้ตัวเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรคะ ผลอะไรคะ ตอบด้วย อ่า ผลบวกนะคะ ผลบวกก็คือคำตอบของเรานะคะ เราก็เอามาตอบได้เลยนะคะ อ้าว ตอบ เขียนตอบเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ อ่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ อ่า นี่คือเสร็จแล้วหนึ่งข้อนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอนนะคะ ไม่ยากนะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะเปรียบเทียบให้นักเรียนได้เห็นนะคะว่า อ่า การบวกตามแนวนอนนะคะ แล้วก็การบวกโดยวิธีลัดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วถ้าโจทย์เหมือนกันเนี่ย คำตอบที่ได้จะเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูสัก อ่ะ หนึ่งตัวอย่างแล้วกัน อ่ะ ข้อที่หนึ่ง อ่า ช่วยคุณครูคิดหาตัวเลขหน่อย บางครั้งคุณครูก็คิดไม่ค่อยออกนะคะ อ่ะ อะไรดี อ่ะ เลขที่ห้า อ่ะ ใครอยู่เลขที่ห้า อ้าว ห้าพัน ห้าพันอะไรดีคะ อ่ะ เลขที่สอง อ่ะ ห้าพันสองร้อย อ่ะ สองร้อยสาม นะคะ บวกด้วย เอ่อ หนึ่งพัน เอ่อ สามร้อยยี่สิบสี่ อ่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับ อ่ะ เรามาบวกช่วยกัน อันนี้เป็นการบวกตามแนวนอน อ่ะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวคุณครูเขียนโจทย์ฝั่งนี้ไว้ให้ การบวกตามแนวนอนและบวกตามแนวตั้ง เมื่อโจทย์เหมือนกัน เราจะได้คำตอบเหมือนกันหรือไม่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนโจทย์ไว้ก่อน ห้าพันสองร้อยสาม อ่ะ บวกด้วย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ อ่า อันนี้ต้องเท่ากับสี่เหลี่ยมให้ด้วย เพราะว่าอันนี้คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำฝั่งนี้ก่อน ก็คือการบวกตามแนวนอนก่อนนะคะ อ่ะ เริ่มเลย ตั้งแต่หลักหน่วยกับหลักหน่วย หลักสิบกับหลักสิบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ หลักหน่วยฝั่งนี้ก็คือ สาม สามบวกสี่เป็นเท่าไหร่คะ อ่า สามบวกสี่ได้ เจ็ด ใช่ไหมคะ ต่อไปหลักต่อไปก็คือเลขอะไรคะ หลักสิบก็คือเลขศูนย์ ฝั่งนี้ก็คือเลขสอง ศูนย์บวกสองได้ เออ ได้สองนะคะ ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยฝั่งนี้คือเลขอะไรคะ เลขสอง ฝั่งนี้คือเลขสาม สองบวกสามได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า เก่งมาก อ่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อย นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือหลักพัน ก็คือเลขอะไรคะ เลขห้า เลข เพราะฉะนั้นเลขห้ากับเลขหนึ่งบวกกัน ห้าบวกหนึ่งได้ เท่าไหร่คะ ได้หกนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ ห้าพันสองร้อยสาม บวกด้วย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ มีค่าเท่ากับ หกพัน นะคะ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อ่า คราวนี้เรามาลุ้นฝั่งนี้กันว่า โจทย์อันเดียวกัน แต่วิธีการหาไม่เหมือนกัน เราอยากจะรู้แล้วสิว่าคำตอบมันจะออกมาเหมือนกันหรือไม่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่า เอ๊ะ คำตอบมันจะตรงกันไหมนะคะ อ่า วิธีทำ เวลานักเรียนทำนะคะ นักเรียนเขียนโจทย์เสร็จปุ๊บ นักเรียนเขียนวิธีทำแล้วขีดเส้นใต้ให้คุณครูด้วยนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย เริ่มจากตัวตั้ง อะไรคือตัวตั้ง ตัวตั้งก็คือ ห้าพันสองร้อยสาม ใช่ไหมคะ อ่ะ เขียนไปเลย ห้าพันสองร้อยสาม บวกด้วย อ่า ตัวบวกคืออะไรคะ อ่านช่วยครูหน่อยนะคะ ตัวบวกก็คือ หนึ่งพัน นะคะ สามร้อยยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จตั้งเสร็จให้ขีดเส้นอะไรคะ อ่า ขีดเส้นใต้ให้คุณครูด้วย อ่ะ เรามาเริ่มบวกกันเลยนะคะ อ่ะ เริ่มจากหลักหน่วย สามบวกสี่ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เจ็ด อ่า ตัวเลขเริ่มเหมือนกันแล้ว ต่อไปหลักสิบ อ่า ศูนย์บวกสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สอง เก่งมาก ต่อไปหลักร้อย สาม กับสองบวกกัน หรือสองกับสามบวกกันได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า ต่อไปตัวสุดท้ายแล้ว ก็คือเลขห้า หลักพัน เลขหนึ่ง หลักพัน เพราะฉะนั้น ห้าบวกหนึ่ง ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ หก อ่า เรามาดู หก ห้า สอง เจ็ด ฝั่งนี้ก็ได้ หก ห้า สอง เจ็ด เพราะฉะนั้นเราสรุปคำตอบได้หรือยังคะ เราสรุปคำตอบได้แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นการบวกโดยวิธีลัดหรือการบวกโดย อ่ะ แนวนอนนะคะ ถ้าโจทย์เหมือนกันนะคะ ตัวตั้งกับตัวบวกเหมือนกัน คำตอบที่ได้ย่อมเหมือนกัน ใช่ไหมคะ อ่า โอเค คราวนี้เรามาดู ใบงานนะคะ ใบงานที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการบวกแบบไม่มีทดทั้งสองอันเลยนะคะ ทั้งสองใบงานเลย แบบไม่มีทดนะคะ ในแนวนอนนะคะ อ่า เป็นการบวกแบบไม่มีทดก็คือผลบวกไม่เกิน หนึ่งหมื่น แล้วก็ผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสน นะคะ ส่วนใบงานที่สามก็จะเป็นการบวกแบบโดยวิธีลัดนะคะ อ่า เมื่อนักเรียนทำเสร็จในแต่ละข้อ คุณครูรบกวนให้นักเรียนขีดเส้นใต้ให้คุณครูด้วยนิดนึง คุณครูลืมขีดเนาะ อ่า โอเค นะคะ ต่อไป อันเนี้ยสำคัญนะคะ เป็นการบวกโดยไม่มีทดนะคะ แต่สำคัญตรงไหน สำคัญตรงที่ว่ามันเป็นการบูรณาการระหว่างวิชาคณิตศาสตร์กับศิลปะอีกแล้วนะคะ เวลาที่นักเรียนระบายสีนะคะ คุณครูรบกวนหน่อยว่า คือตั้งใจหน่อยนิดนึงเนาะ เออ อย่างเช่น อ่ะ ตรงตัวเลขอะ ตรงเนี้ย อ่ะ ตัวเลขตรงเนี้ย ถ้านักเรียนจะระบายนะคะ ก็สามารถระบายได้แต่ต้องเป็นสีอ่อนๆนะคะ ส่วนด้านข้างนี้ก็ให้เป็นสีเข้มๆได้ หรือถ้านักเรียนจะไม่ระบายนะคะ นักเรียนก็ลองออกแบบตรงนี้ค่ะ นี่ อ่า ลองออกแบบเขา ปึ๊บ ปึ๊บ ลองออกแบบเขาก่อนนะคะ พอออกแบบแบบนี้ได้ ได้เสร็จปุ๊บ ตรงนี้เราจะเว้นไว้ เนี่ย ตรงกลาง ตรงตัวเลขแล้วก็คำตอบนะคะ เราจะเว้นไว้ แล้วคราวเนี้ยเราก็ระบาย อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะ อ่า ลองระบายให้นักเรียนดูแล้วกันเนาะ อ่า เดี๋ยวลองระบายให้นักเรียนดูว่า การเว้นคำตอบเนี่ยมันจะได้ยังไง มันจะเป็นแบบไหนนะคะ อ่ะ ระบาย ปึ๊บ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  อืม ระบายให้เนียนๆนะคะ อ่ะ อ่ะ ฝั่งนี้บ้าง ปั๊บ คุณครูมีความรู้สึกว่าเสียงคุณครูเบาลงเบาลง หิวน้ำแล้วเนี่ย อ่า ปึ๊บ นะคะ ค่อยๆทำ วิชาศิลปะเนี่ย มันจะต้องอาศัย อาศัยความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ การมีสมาธิอะค่ะ อ่ะ ซึ่งคุณครูบอกไปแล้วว่า อ่ะ การระบายสี เราจะเน้นขอบเนี่ย มันจะ ถ้าเราเน้นขอบ มันจะทำให้ มันทำให้ เอ่อ รูปของเรามันมีมิติขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราจะส่งแบบเนี้ย ถามว่าได้ไหมได้ แต่ถ้าเราจะใส่ขอบเข้าไปอะ นักเรียนคะ คุณครูว่ามันจะสวยขึ้นนะ อ่ะ เราลองออกแบบโดยการใส่ขอบสีแดง อ่า ขอบสีแดงใส่เข้าไป ปั๊บ อืม อ่า อ่า ลองใส่ขอบสีแดง นี่ไง ถ้าเราลองใส่ขอบสีแดงแล้ว มันจะทำให้ผลไม้ของเราดูเด่นขึ้นมาทันที อ่า หรือนักเรียนไม่ชอบขอบสีแดง นักเรียนอาจจะเอาสีดำก็ได้อะ เดี๋ยวลองเอาสีดำ อ่ะ ลองดูนะคะ อ่ะ ขอบด้านนอกเป็นสีดำ อ่า ซึ่งคุณครูว่าผลไม้เนี่ย ตามจินตนาการเนี่ย คุณครูว่าเราไม่จำเป็น อ่ะ อย่างอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มังคุดเนาะ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีม่วงเสมอไปไหม อ่า อ่ะ ข้างใน อ่ะ ข้างในคุณครูอาจจะเอาสี อ่ะ สีแดง เอาไปเน้นตรงนี้ให้หน่อย ปั๊บ นี่ อ่ะ อาจจะมีลูกเล่นตรงนี้หน่อย นี่ไง เราก็จะได้แบบ เออ มังคุดที่น่ารักแล้วก็สวยงามนะคะ แล้วที่สำคัญการบวกเลขของเราก็จะทำให้มันมีความเพลิดเพลินนะ มันไม่เครียดจนเกินไปนะคะ อ่า แล้วคุณครูก็หวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ อ่า ส่วนใครที่สงสัยนะคะ เดี๋ยวในชั่วโมงโฮมรูมนักเรียนสามารถตั้งคำถามขึ้นมาถามได้นะคะ อ่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปสัมผัสอะไรก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปวิ่งเล่นข้างนอกนะคะ อ่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ